เออครับผม วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกอนเฟอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือนะครับผมจะมานะครับผม เล่นเกมนะครับผม Dead Trigger นะครับผม ใน โหมดนะครับผม Survivor หรือเอาตัวรอดไปจนกว่าจะจบเอ่อซีซั่นของเกมนี้เลยนะครับผมมันก็มีอยู่หลายร้อยด่านเหมือนกันนะครับผมก็พี่กรณ์ก็ สัญญาว่าจะไม่หายไปนะครับ จะลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ไอ้นี้ก็สามด่านแรกก็มันก็แค่การสอนวิธีการเล่นนะครับ เรามาเริ่มกันด่านที่สี่เลยนะครับผมก็ พี่กรณ์ก็จะตัดคลิปไปตอนหน้าเกมเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดูนะครับนี่ครับตรงด่านมันจะมีให้เราเลือกนะครับโหมด normal easy หรือ hard นะครับพี่กรณ์ไม่ค่อยชำนาญกับเกมแบบนี้ก็ normal พอนะครับผมอ่าเป็นว่าเราไปเจอกันในเกมเลย อ่าครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมในเกม Dead Trigger นะครับผมอ่า <coughs> ก็ตอนนี้นะครับผมก็พี่กรณ์ว่าจะนับเป็น อี พี แรกเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าอันนั้นมันจะสอนวิธีการเล่นนะครับผม ก็ไม่เชิงจากการเล่นธรรมดานะครับ ก็ต้องขออภัยในมาณที่นี้ที่การตัดคลิปนะครับผมตอนนี้นะครับผมมันให้เราทำอะไรใช่ไหมครับ มันให้เราเอ่อ ตามล่าคนเมื่อกี้นะครับ ที่มันวิ่งหนีเราไปนะครับผม พี่กรณ์ก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายมันคืออะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าก็ไม่เคยเล่นกับเกมแบบนี้เลยนะครับ ใน Android นะครับ แค่เคยสังเกตดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าว่ามีเสียงฝนตกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะดังตูม อาจจะรบกวนหูน้องๆอีกหลายคนเลยนะครับ อ่ะ พี่เชื่อนะครับว่าเออเสียงฝนนี่มันอาจจะเสียงดังนะครับผมและรบกวนมากนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่กรณ์ก็ไม่อยากให้มันฝนตกหรอก แต่ว่าฝนมันตกนะครับ แต่เสือกห้องพี่กรณ์นะครับ กระจกเสือกอยู่แม่งใกล้ๆอันนี้ด้วยดิ What the What the เฮ้ยใครร้องวะเสียงใครร้องวะ อันว่าเราวิ่งไปดูก่อนนะครับ ว่าเสียงใครร้องนะครับ ขออนุญาตไอแป๊บนึงครับ <coughs> เอาโอเค พร้อมแล้วไป Stand by Let's go เชี่ย ไอเชี่ยมึงแดกเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนี่วะ อัดดิวะ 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 อ๋อมันให้เราเก็บกล่องอะไรไม่รู้นะครับผม แล้วก็ให้มันเราเออต้องวิ่งไปตามลูกศรของมันนะครับ อ่า ตรงกลางนี่มันเป็นโหมดเปลี่ยนปืนปรับเปลี่ยนในนี้ดอก ไม่อันนี้เลยไม่ไม่สวยเลยไม่ชอบ ประหยัดกระสุนหน่อย ไป ฝนตกโคตรหนักเลยเชี่ยวัดเดอะ ฝนตกโคตรหนักเลย เฮ้ย โอ้ โอ้เยี่ยโหดเลย เอาเพื่อน เจอแล้ว <coughs> โอ้โห ไม่อยากจะรู้ ว่าเอ่อในแมปแรกมันจะง่ายขนาดนี้นะครับผม <coughs> ก็พี่กรณ์นะครับผม ถามว่าพี่กรณ์ cast ยังไงใช่ไหมครับ พี่กรณ์ไม่ได้ cast เป็นด่านวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่กรณ์จะชี้แจงให้ดูนะครับ คือ วิธีการ cast เกมนี้นะครับผม ขอตัดไปนะครับ อ่ะก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็อยู่กับพี่กรณ์คนเดิมนะครับ ผมก็ ขอโทษที่ตัดคลิปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพี่กรณ์จะมาชี้แจงเรื่องการ cast นะครับ คือพี่กรณ์นะครับผม เออคือเกมเนี้ย เวลาเราจะแข่งไปเรื่อยๆอ่ะเว้ย เนี่ยมันจะเป็น map ยาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะจำกัดด้วยนะครับผม แล้วพี่กรณ์ cast ยังไงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพี่กรณ์แค่จะเล่นแค่ด่านเดียวนะครับผม คือพี่กรณ์นะครับจะเล่นแบบ เนี่ยเล่นให้จบ map นี้ไปเลยนะครับผม โอเคนะ part นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไปเลยครับ ไปกันต่อครับผม อ่ามา ก็หลังจากเมื่อกี้ก็เรานะครับผมได้ปืนเอ่อ ปืนกลมานะครับผม นี่นะฮะ เป็นปืนเอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เค นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผม เป็นปืนที่ยิงแล้วไม่ดีดนะครับผม บอกเลยว่ายอมรับว่าสุดยอดนะครับ นี่ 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 สาด โอ้ ฝนตกหนักเว้ย เนอะ ฝนตกหนักว่ะ ยิงไปเป็นแถวเลยแหละ ยิงไปเป็นแถวเลยแหละ เฮ้อ มันให้เราทำอะไรวะ อ๋อ โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ เปิดประตูนี้ เก็บกระสุนก่อน โอเค พร้อมแล้วก็ไป แหม เอ้ย <coughs> ไปเว้ย มาดิวะมาดิวะ เอาวะ เฮ้ยเพื่อน มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย โอเคครับมัน tag team กับเรานะครับผมให้เราเอ่อช่วยกันยิงซอมบี้นะครับผมที่มานะครับ มันบอกเท่านี้นะครับผมแล้วมันก็จะเป็นคนเปิดประตูให้นะครับแล้วก็เป็นคนนำทางนะครับหรือว่าเรา tag team ก็คือเราช่วยกันยิงด้วยนะครับอ่า เราให้เพื่อนตายไม่ได้นะครับผมถ้าเราให้เพื่อนตายก็จบนะครับ หลบไปดิอย่ามาบังกระสุนกูสหาย สหาย I love you I love you เลยนะครับ รอด้วยเฮียวิ่งมึงวิ่งเร็วไอ้เฮียกูวิ่งไม่เร็ว เอาเร็วเพื่อน อย่าช้าอยู่ ไป เดี๋ยวกูยิงเองตรงเนี้ยไปเลย โอเค thank you เพื่อนขอบคุณสำหรับกระสุนโอเทคแดก ช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้ว we help ไม่เป็นไรเพื่อนไปเลยไปไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อ แค่นี้สบายเพื่อน หลบเพื่อนกูกาดเองตรงเนี้ยหลบไป มึงนำทางไปพอไปต่อไปต่อ เออ ไปต่อไปต่อ มึงอย่าวิ่งไปใกล้ผีเกินเนี่ยมันยิงยากไอ้เหี้ยนี่นี่ มันวอนจริงๆสวยเพื่อนไป ไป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  Let's go home Let's go home What you we have you follow คือ มันให้เราปกป้องคนนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เรา tag team กันมานะครับจนถึงตอนนี้ก็จบนะครับผม ก็พี่กรณ์ก็จะตัดไปตอน mission อันต่อไปเลยนะครับ อ่าครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมอยู่กับพี่กรณ์คนเดิมนะครับผมก็ตัดมานิดนึงนะครับผมก็นี่นะครับมาอยู่กันในเอ่อเตรียมตัวเจอ mission เกือบสุดโหดแล้วนะครับผมก็ตัดไปตอนหน้าเกมเลยแล้วกันครับ อ่าโอเคครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับผมอันดับแรกก็ นี่นะครับผมมันจะสอนเราเอ้ยมันจะให้เรายิงโหมด snipe นะครับผมให้เราเออยิงแล้วก็นี่ใช้มือข้างขวานะครับผมลูดกระสุนนะครับผม ให้โดนกับเนี่ย โอ้โหเหี้ยพลาด เนี่ยแบบเนี้ยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ เฮ้ยระวัง นี่ นี่ แตกไอ้เหี้ยเฉียดหัวมึงเฮ้ย นี่หัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวแตก แตกหงายหลังหงายหลังหัวทิ่ม ถึงกับหัวทิ่มบอม บอม หัวแตกหัวแตก <laughs> หัวหลุดเลยมึงดูดิ หัวหลุดโอ้ยจอมมูเคล double kill อ้าวว้าว ยิงปีเอายิงแขน ยิงจูมันโอ้ โอ้ย ไอ้ สัตว์ บุ้ม บุ้ม ไอ้แยดโป้มึง โอ้ยมาเต็มเลยเว้ย ญาติใครมั่งว่ามารับกลับไปด้วยนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โหเหนื่อยชิบหายเลย ก็ไปอยู่กันใน mission ต่อไปเลย โอเคครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับผมใน mission สุดท้ายนะครับผมเราก็ลุยกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมมาครับเจอกับพี่กรณ์ต่อกันอีกเช่นเคยนะครับผมไป ลุย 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 ลุยลุยลุย ลุยลุยนะครับผม ก็ขอนอกเรื่องสักนิดหนึ่งเอ้ยสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ เอ่อ พี่กรณ์ก็ <coughs> ขอนอกเรื่องคือนะครับผมคือการเอ่อบางคนก็หลายคนก็ถามว่าทำไม intro พี่กรณ์เยอะจังนะครับคือพี่กรณ์เป็นคนชอบ ทำ intro เองนะครับผมก็เนื่องจากว่าเมื่อก่อน cast เกมไม่เคยมี intro เหมือนเขาเลยอิจฉานะครับผมก็ intro นี้จะเป็นโอ้ยพ่อมึงมาโอ้ยพ่อมึงมา
โอ้ยพ่อมึงมา intro นี่
intro นี้ก็จะเป็น intro สุดท้ายแล้วนะครับผมแต่ถ้าน้องๆคนไหนยังเห็นว่าเอ่อ intro อันอันนั้นอะ intro นั้นนะอันไหนแล้วว่า อาจจะรู้กันเอออัน intro ที่ว่าพี่กรณ์เพิ่งทำมันล่าสุดเนี่ยเออพี่กรณ์คิดว่าจะเป็นอันนั้นนะอันสุดท้ายเว้ย เฮ้ย ไหนตกใจหมดยิบหายโอเคครับผมก็จบ mission สุดท้ายแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่า เราก็มาเจอใน mission ต่อไปดีกว่านะครับผมก็อ่ะ intro นั้นใช่ไหมก็คือว่า intro ครับคือพี่กรณ์ทำมานะครับผมเนี่ยอันเนี้ยถ้าเนี่ยคลิปเนี้ยใครได้ดูนะครับผม intro เนี้ยจะเป็น intro การ cast เกมนะครับผมจริงๆเลยนะครับผมแต่ intro ของเกม Crisis Action จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมน้องๆก็อาจจะรู้กันนะครับก็อ่ะเอาเป็นว่าพี่กรณ์ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่กรณ์เฟอร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ